สวัสดีครับ อันนี้เป็นจุดตรวจของสภ.เมืองพลนะใจอีกแล้ว รถติดมาครับจากไฟแดงมานะ เป็นสภ.เมืองพลผมว่ามันรถติดอะไรนะตรงนี้
เมืองพลนะ
ทุกวันครับเมืองพลนี่ เรามาเจออีกแล้วครับ ของสภ.จราจรเมืองพล เป็น จราจรครับจราจรจราจรส่วนมากจะเป็นของจราจรนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูป้ายผู้คุมจุดตรวจนะครับ นี่ครับ ออกจากไฟแดงมาก็เจอครับออกจากไฟแดงมาก็เจอเลยเห็นไหม อ๋อวสิบสี่นะครับเก็บแล้วครับอ้าวไม่เก็บแล้วเหรอ
มันได้เวลาพอดีครับ
อ้าวได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้วสิบสี่ครับได้เวลาพอดีแล้วครับ เป็นสภ.เมืองพลนะ เนี่ยเก็บแล้วครับเราลงมาบอกได้เวลาพอดี ออกจากไฟแดงมาก็เจอเลยครับออกจากไฟแดงมาก็เจอเลย ป้ายผู้คุมด่าน เก็บแล้วป้ายไม่ผู้คุมด่านไม่เจอนะ
ที่ผู้ควบคุมด่าน
นะ ไม่มีชื่อนะครับ
พอเมืองพล
แต่ตอนนี้เก็บแล้วครับ เอาลงมาเก็บแล้วครับ
ตอนนี้เก็บแล้ว
วสิบสี่ครับอ่ะเห็นป่ะ นะครับ เป็นสภ.เมืองพลนะครับจราจรครับจราจร
เดี๋ยวหัวหน้าเดชไปด้านในแผ่นไปรถเรื่องล่าง
เห็นไหม
ไม่มีชื่อ
ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะชื่อ เอ้า ชื่อผู้คุมด่านไม่ทราบนะครับไม่ไม่มีครับในป้ายแต่ตอนนี้วสิบสี่แล้วครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เก็บแล้ว
เป็นสภ.เมืองพลนะครับข้างในก็ การเปรียบเทียบปรับอยู่ข้างในนะ
สงสัยว่าแต่ว่าคงจะไม่ถามแล้วครับเพราะว่าเขาเก็บด่านแล้ว
พื้นที่ เก็บแล้วครับตอนนี้เก็บด่านไปแล้ว
อยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านนะ
สภ.เมืองพล
ก็อยากจะถามอยู่ไม่รู้ว่าผู้ควบคุมอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
ตอนนี้เก็บนะครับวสิบสี่แล้วครับเราลงมาปั๊บเป็นวสิบสี่แล้ว
ว่า
เห็นไหมออกไฟจากไฟแดงมาก็ดูนะครับออกไฟแดงมาก็เจอเลย ช่วงรถติดๆนั่นเลยเห็นไหม ออกมาก็เจอแล้วครับ ป้ายไม่มีชื่อนะครับไม่มีชื่อติด นะครับ ตอนนี้ได้บอสิบสี่ไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่านั่นหอยย่างครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่เป็นการชำระครับที่ เสียค่าปรับครับในช่องการชำระเงินอ่า เป็นจุดตรวจครับพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ แต่ตอนนี้ได้วสิบสี่แล้วครับเก็บวสิบสี่
เก็บป้ายแล้ว
เนี่ยครับ ออกจากไฟแดงมาก็เจอเลยครับออกไฟแดงมาก็เจอเลยนะจากตอนนี้ขั้นวสิบสี่ไปแล้วครับของสภ.เมืองพลจราจร เนี่ยครับอ่ะเราก็ขออนุญาตจบไลฟ์ครับปิดไฟเรียบร้อยแล้วครับมืดแล้วครับ ผู้คุมด่าน ป้ายก็ไม่มีป้ายก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ปิดไฟ อ่า ไม่มีแล้วครับอ่ะงั้นหอยยากครับ จบไลฟ์ครับ ท่านได้ไปบัตรวสิบสี่นะครับเราลงมาแป๊บเดียว เลิกแล้วครับอ่าขออนุญาตสวัสดีครับ เป็นจุดตรวจสภ.เมืองพลนะตรงนี้ เนี่ย นี่ ครับ พร้อมก็ มีชำระค่าปรับได้เลยข้างในเห็นไหมตรงพร้อมก็ชำระค่าปรับได้เลยเป็นของสภ.เมืองพล นี่ นะครับ อ่ะขออนุญาตนั้นจบไลฟ์แค่นี้แล้วกันเด้อจะไปต่อแล้วครับไม่มีแล้วครับไปหมดแล้ว นั้นขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เท่าไหร่พี่ เท่าไหร่นะ ก็ไม่ร้อยเหรอข้อหาอะไร ไม่มี อ๋อ
โดนไปสี่ร้อย ก็พักไม่มี
แล้วเขาเขียนใบสั่งให้พี่เปล่า เขาเขียนใบสั่งให้พี่ไหม อันนี้อันนี้เป็นใบเสร็จเลยใช่ไหมหรือว่าเรามีใบนี้ใบเดียวเลยที่เขาเขียนให้พี่
อ๋อไม่เสร็จเลย เอาแล้วพี่ไม่ไปเสียไม่เจ็ดไม่
ใช่ครับ ใบ
เอาพี่ไม่ไปเสียไม่เจ็ดวันน่ะไม่ไปเสียไม่เจ็ดวันน่ะ
จ่ายตังค์เสร็จแล้วอ๋อ
หรือว่าเขาลดให้
เขาไม่ได้คือโดนสองร้อยนี่ถือว่าน้อยนะ
เขาลดให้ป่ะ โดนเท่าไหร่สองร้อยเหรอ
โดนสองร้อยถือว่าน้อยนะ
สองร้อยพี่
อ๋อสองร้อยครับ
อยู่แล้ว อยู่แล้วสองร้อยถือว่า
โอเคโอเค
ถือว่าน้อยอยู่นะโอเคครับ
เหลือสองร้อย
บางที่ก็ห้าร้อยนะบางที่ห้าร้อย
โอเคขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้นะครับอ๋อสวัสดีนะครับ
สี่ร้อยห้าร้อยตลอด นะครับ